ที่สำคัญนะ
ที่ FC ช่วยค่าเช่าที่ให้กับ
ที่สำคัญตัวเลขนะ เราไม่รู้นะมีแต่ไม่ได้เลือกเลย
อาจารย์ <laughs>
ไหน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 ดูก่อน
กดมา
กดมาสดๆจริงๆ
มีแต่ 7
มีแต่7ใช่ไหม
ใช่7ล้วนๆนั่นนี่นะครับตอนนี้ ก็ได้เวลานะครับได้เวลาแล้ว ช่วงเย็น ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีมาแชร์ครับที่แถวที่อออีสานนะครับเนาะตอนนี้อยู่กับอาจารย์นอตตี้นะวันนี้มีเซอร์ไพรส์นะจาก FC เซอร์ไพรส์จาก FC คนเดิมนะ คุณ พี่นะครับที่อยู่ต่างแดนนะครับ หลังจากที่งวดนั้นนะครับให้ลอตเตอรี่เราคนละ30ใบกับอาจารย์นอตตี้งวดนี้มาอีกแล้วครับ นะครับมอบ เงินนะครับมอบเงินให้เป็นค่า เช่าที่นะครับเป็นค่าเช่าที่นะครับเพราะว่าดูดิครับ นี่แค่ช่วงที่เราจะมอบเงินนะครับถ้าว่าคนเยอะกว่านี้เรายังมอบไม่ได้เนาะ คนเยอะเกินนะครับวันนี้ก็จะมอบเงินให้กับอาจารย์นอตตี้ 10,200 บาทนะครับ เช่าที่ให้สำหรับ FC ที่จะเดินทางมานะครับ สำหรับ FC ที่จะเดินทางมา อาจารย์จะเช่าตรงไหนนะครับเพราะว่าอาจารย์บอกว่าวันละ400 บาทนะวันละ400 บาทเราก็ ได้ยินอาจารย์พูดอย่างนั้นนะครับก็เลยคุณพี่เมตตา ให้มานะครับเนาะจากต่างแดนนะครับให้มา 12,000 บาทนะครับให้เช่า1 เดือนเต็มนะ ไปดูที่ว่า <laughs> FC นะน่าจะหลั่งไหลมาเดือนนี้ทั้งเดือนนะถ้าเลขเข้างวดวันที่16เจาะ17ได้นะ1796ได้โอ้นะ อะไรครับ
มองเห็นกันที
จ้ะแล้วก็ไหว้
คืออะไรครับนี่
เดี๋ยวไม่เพิ่น
โมดจะให้เพื่อนเจิมให้
คือม
มดวาดให้2ปี 3อย่างนี่เทั้งเตาง้อยนี่บ่ได้อยู่สกลนครเด้
ดวาดรูปให้ อันนี้จะเป็น พญานาคอันนี้จะเป็น
แต่เตาง้อยหลังกัน นี่ลูกออดลูกออดน้อยอยู่เทั้ง ลูกออดน้อยตัวที่4
ผมก็มองเห็นอย่างนั้นเขาก็จะให้มาอาจารย์เจิมให้แล้วก็จะไป
จะไปไหว้ต่อไปไหว้ต่อเพราะว่าบางเที่ยบางนึงอันหิวม้ากับ
ที่บ้าน
โอ้ไม่เดี๋ยวไม่นี่อยู่ที่เตางอย
ตกรถ จ้าอยู่ที่บ้าน
ที่บ้านเขาเอง
อ๋อ
อันนี้มันเป็นสั้นวางของมาจ้ะ
อ๋อแล้วปวกขึ้น
จ้ามดก็เลยมาจ้าอันมดนะไปเอาขี้ปวกมาทำให้
มดครับ มดเอาขี้ปลวกมาทำเป็นวาดเป็นรูปให้
อ๋อ ก็เลยคิดว่าจะเป็นรูปพญานาคบ่
ครับมองดูเนี่ยจินตนาการเขาคือมองเป็นหัวพญานาค
จ้า มองเห็นเป็นอันตระกูลวิรูปักบอกกรุงหน้ากรุงเทพมองเห็นบอก
ประมาณนั้นประมาณนั้นอ๋อ
จ้าตระกูลวิรูปักตระกูลแบบใหญ่
สวัสดีนะครับ
ครับ สกุลปักโข
ตระกูลกษัตริย์อธิบดีแห่งนาคคน
ครับ ประมาณนั้นประมาณนั้นอ้าวน่าเป็นความเชื่อเลยครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเนาะ
เรามาเจิมรางวัลที่
12,000 บาท มอบเป็นค่า เช่า
ที่จอดรถ
ที่จอดรถนะสำหรับ FC ที่จะมาตำหนักอาจารย์นอตตี้นะครับเด้อ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
นับเห็นจะๆเลย
จะ
เพราะว่าเป็นเงิน
ใหม่ๆใช่นี่
FC ส่งมาเนาะไม่ใช่เงินเรา
หอมได้ ไม่ใช่เงินตัวเองไม่ใช่เงินตัวเองไม่ใช่เงินตัวเองครับ
ใช่เป็นแค่สะพานบุญให้ เราต้องนับให้เห็นกันจะๆไปเลยว่า12,000 บาท
1 2 1เป็น7ก็ได้นะ1เป็น7ก็ได้
อ่ะก็ขอบคุณ FC ใจดี ที่สนับสนุนพวกเรา
749
โอ้ย <laughs> อะไรก็เป็นเลขแบบนู้นนะ
748อุ้งเบอร์แบงค์เลี้ยงนี่
ใช่เรียงอยู่แล้ว
747นี่
ใช่แบ่งเรียง
เบอร์เลี้ยงเบอร์เลี้ยง7
มันแบ่งใหม่เนาะ
เอ้าเราไปเอามายังไงนี่มีแต่7นี่
เอาก็เขา
7
ให้มา
4 4 7 4 7โอ้ 7
อ่ะ อีกสักพักเนาะเดี๋ยวรอให้คนเขาถ่ายรูปเสร็จเดี๋ยวเราจะไปมอบให้อาจารย์นะจ๊ะ
7 4 2 7 4 1เอา7ล้วนๆเลย
ไปอยู่ตรงนู้นเนี่ยอยู่ที่ มีโชคมีลาภก็ไม่โทรหากันเนาะบอกไปอัก
เอาอะไรมาให้ดูเนาะ
ดูดิอะไร
เอาคนเดียวเนาะ
เมตันจะมหาลาโภปิโยนาคัตถังอภิสัง
อยู่นึกว่า ยืนฟังเฉย
มะมะโอสีมาจิเด้อสาธุได้เงินรวยๆนะครับเด้อ
นึกว่ายืน
มะมะสีมาเด้อ
ขอไฟนั่นแหละ
มะมะสีมาเด้อ รวยๆนะครับเด้อสาธุครับ มะมะสีมา มะ มะมะสีมาเด้อ
โมทนาบุญน้ำค่ะ
สาธุครับอนุโมทนาบุญนะครับเด้ออนุโมทนาบุญสาธุครับ
อันนี้อาจารย์มองเห็นคือ
มาแล้ว รอแล้วรอหมดแล้ว
โอ้
พระสุรินทราหนะคะ อาจารย์จะมองเป็นยังไง
มองนี่บ่แม่นครับที่บ้าน
ค่ะค่ะ พระสุรินทราห
เขาเดี๋ยวไปเฮ็ดหยังครับ
อันไหวอยู่บ้านไหมค่ะ
อันนี้คือพญานาค
ถ้าเขาบ่ไหวมันจะตกน้ำมันไปเลย
อ๋อ
อันนี้เต้าห้อยหลังกัน
ครับ
ที่โต
ไม่ใช่ผิดหนังสือเป็นไม้เหรอ
ครับ
เจอมันนี่เองนะคะ ยังมีมดเอา พวกไปวาดให้ค่ะดองปีเต็มๆเลย
ครับ
แต่ว่าขันน้องบ่สนใจไหวเพื่อนจะตกน้ำมันไปเลยนะคะ
อ๋อ
ตกน้ำมันเลย
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
ครับ นี่ละกล่อง
อาจารย์มักเว้าสลงสอสอหลายบ่แม่นผู้ใหญ่ลงพรรคก้าวไกลบ่
อ้าว
แม่นเพราะว่าอย่าไปลงพรรคอื่นเด้อให้ลงก้าวไกลเด้อหลานจังซี่นะ
ครับ อธิบายจังซั่นล่ะครับ
นั่น
คิดว่าบ่แม่นเลขดอกคิดว่าเก็บมาบนล่างเลย
ครับสาธุครับ
ค่ะเพราะว่าเพิ่นสิบอกให้ไปลงพรรคนี้นะ
ครับ
เพราะว่าคุยกันมาอยู่เด้ว่าอยากให้อาจารย์ลงอยากให้
อืม ครับ
ไอ้อาจารย์เป็นรัฐมนตรีเพราะประเทศไทยจะได้หายจนจังซี่นะโอ้อาจารย์
ครับ ครับเขาจะมาทำเกมซะบ่
ถ้าผมยังมีลมหายใจว่ะ
ตั้งใจพูดผู้เสียให้ไปลงก้าวไกลนี่ล่ะคิดว่าบ่แม่นเลขดอกแต่ว่าเกียรติมาบนล่างแท้งวันนี้
ครับ
อ่าเอาเอา
ถ้ารางวัลที่หนึ่งอยู่นี่เรา 71 ของอาจารย์สิเป็นล่างนะ
เพิ่นว่าเพิ่นคุยกันนำรถมาเกี่ยวกับก้าวไกล
ครับ
นี่คันถือก
เป็นบนเด้
ครับ
นี่ก็สิได้มาทานน้ำปู
อืม
สาธุครับ
มาโมบุญโมทนาบุญน้ำปู
อนุโมทนา
แล้วบ่เชื่อว่าอาจารย์ก็สิมาเว้าฝันถึงก้าวไกล
นะจ๊ะ
อืม
เห็นไหมครับ
เอาไป
อันกำไรโทรมาไป
เพิ่นคุยกัน เพิ่นคุยกันในรถมาเพิ่นว่า
มาได้เวลาเราแล้ว เงินจำนวนนี้ ที่ตามสัญญา
ที่เคยพูดไว้
ที่เคยพูดไว้
เดี๋ยว
ค่าที่บอก
ใช่ค่าเช่าที่จ้ะ
โทรศัพท์อาจารย์
เงินอันไหนค่าเช่าที่เหรอ
ที่สำคัญนะที่สำคัญนะ
ที่ FC ช่วยค่าเช่าที่ให้กับ
ที่สำคัญตัวเลขนะ
ใช่ 71
เราไม่รู้นะ
เลือกมาหรือ
อาจารย์
มีแต่
เปล่าเลือกมาหรือเปล่า
ไม่ได้เลือกเลย
ไหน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 ดูก่อน
กดมา
กดมาสดๆจริงๆ
มีแต่ 7
มีแต่7ใช่ไหมนี่
ใช่7ล้วนๆนะนี่
หลัก7เลยใช่ไหม
7
กดมาสดๆเลย
7 4มีแต่7น่ะ
เจ็ดไหนเจ็ดลัก
มีแต่ 7
7 หลักร้อย
ร้อยเหรอ เจ็ดลักหน่วย
7
ลักสิบอ่ะ
นี่
นี่ 73 78
จากพี่อ๋อนะครับ
อะไรก็เป็นเจ็ดหมดช่วงนี้
นี่ FC
เอาดู
มาให้อาจารย์
อะไรก็เป็นเจ็ดหมด
7 ตีเป็น7หมดแล้วเราอ่ะ
ได้อีกแล้วครับพี่อ๋อนะ
7 7เป็นตีเป็น7อย่างเดียวนี่
ได้อีกแล้วพี่อ๋อได้อีกแล้ว
ใช่ไหมนี่ นะ
เออ
ใช่ไหมอาจารย์
พี่อ๋อมีแต่เลข7
กดมาเอ๊ะดูในตู้
ไหนดูดิไหนดูดิอาจารย์ดูหน่อยดิ
กดมาจากตู้ปุ๊บเอ้าพี่ทำไมมันมีแต่7จัง
กดดูให้อาจารย์ดูหน่อยดิ
อาจารย์
อาจารย์
อาจารย์ทัด
อาจารย์นะ
โทรศัพท์อาจารย์
อ๋อระดับอาจารย์
อ๋ออาจารย์อาจารย์
ครับ
เห็นไหม
ตรงไหนไม่เห็นมีตัวเลขเลยไม่เห็น
โอ้ยตาคนเฒ่าเนาะ
เอา
พอ
มอบ
เอามอบครับ
พี่อ๋อมอบ
12,000 บาทตี
12,000 บาทนะครับ
หนึ่งเดือนเนาะตามสัญญาครับ
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
พี่สลุตา
พี่เขาไม่บอกชื่อบอก
บอก
บอกแล้ว
อาจารย์ดิพี่สลุตา
12,000 บาท
พี่สรุตาบอกว่าให้อวยพรให้แกถูกลอตเตอรี่หน่อย
ครับพี่สรุตาครับอ๋อแกอยู่นอกบ่หรืออยู่ไทย
เยอรมัน
อยู่ประเทศนอก
อยู่เยอรมันนะครับเนาะ
คนเดิมที่ให้เรา 30นั่นแหละครับ
โอ้30ใบนะครับเนาะอนุโมทนาบุญน้ำนะครับเด้อให้พี่เฮงด้วยล่ะกะสุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อกะถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อ
ขอบคุณกันนะครับเนาะ
นะครับเด้อสา
สาธ
ขอบคุณ
ุ
ธุ
มากครับพี่ขอบคุณมากครับมีอะไรครับผม
จ้าขอบคุณค่ะ อ่ะ
เข้าที่ลานจอดรถ
โอ้ข้าว
เข้าที่ลานจอดรถครับ
ของอาจารย์นอตตี้1 เดือน
ครับ 1 เดือนตรงไหนก็ได้
อืม
ตรงไหนก็ได้
1
500 บาทอ่านบอก
เดือนครับ
จำนวนเงิน 12,000 บาท
12,000 บาทครับ
ใช่
12,000 บาท
ผ่านช่องพี่อ๋อนะครับจากพี่
โอ้เงินใหม่มาก
ครับผม
อะไรนะ
จากพี่
อรวรรณพี่อรวรรณนะครับสด
สุเมตตา
สุเมตตา
500 บาท
คุณเมตตา
จากเยอรมัน
สุเมตตา
จากสุ
สุเมตตา
เออ
เมตตาจาก
จากเยอรมัน
นะครับนี่เขา
เยอรมัน
อันนี้ช่วยค่าเช่าที่
เข้าที่
ใช่ค่ะ
ครั้งนี้ตอนแรก เราเช่าไว้เดือนก่อนเราไม่ได้เช่าเพราะว่าไม่มีรถโอ้เราเช่าไว้แล้วแต่ไม่มีรถจอดแต่เดือนนี้
ใช่ไม่มีรถจอด เต็ม
ได้จอด
เรียบร้อยครับเต็ม
เลย
ตลอดครับ
เลย
พี่ก็คงเห็นนั่นแหละ
ครับ
พี่ก็คงเห็นจากในคลิปในอะไรเราแหละ
ครับ
ก็เลยเอา
เมื่อวานลานมันก็ยัง
ตอนแรกว่าแกว่าจะให้ปีใหม่แต่ว่า
อ๋อครับให้ก่อนเลย
เลขเข้าก่อน
ให้ก่อน
อ๋อได้ก่อนเลย
ก็เลยได้ก่อน
นะครับ
ครับอ่ะขอบคุณครับ
อ่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะคลิปนี้จบก่อนนะจ๊ะ
ค่าเช่าที่ เป็น ไหน
แป้ง